สวัสดีครับผมนะจาก Channel ในกันพาวก็จะมารีวิวกันพลาตัวใหม่ให้ดูกัน ซึ่งก็คือจะเป็น Master Grade z'gok หรือที่ใครหลายคนมักเรียกติดปากว่าเป็น char zgok จากรุ่นที่เป็นสีแดงแรง 3 เท่าแบบนี้นะครับ ซึ่งนักบินคนขับจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือจะเป็น Char Aznable ของเรานั่นเอง ซึ่งแม้ว่าจะเป็นตัวกันพลาเกรดที่เป็น master grade แบบรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าใครหลายๆคนช่วงนี้ก็ยังตามหาตัว Master Grade z'gok ตัวนี้กันอยู่ มันเป็นเพราะว่าในภาคของ The Movie ที่เพิ่งจะฉายกันไปเสร็จๆสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือจากภาค Seed Freedom เนี่ย พี่อัสลันของเราดันเอาหุ่นอันนี้ไปโมต่อนะครับ ก็ทำให้มีกระแสตีกลับการที่จะตามหาตัว Master Grade z'gok เนี่ยมาเก็บสะสมกันมาเพิ่มเติมแล้วกัน ก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้อยากจะมารีวิวกับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งตัว Master Grade ตัว zgok ตัวนี้เป็นหุ่นที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ในปี UC 0079 จากภาค Mobile Suit Gundam ซึ่งผมมองว่ามันก็ดูมีความน่ารักดีเหมือนเป็นปูบวกปลาหมึกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าจาก Master Grade รุ่นเก่าตัวนี้นะครับ ที่ถูกตีกระแสให้มีคนตามหากันขึ้นมาใหม่จากภาค Seed Freedom เองเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไง มีกิมมิคเป็นอะไรบ้าง มีข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ไปติดตามดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลย
มาดูตัวหุ่นที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกันบ้างก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ก็ผ่านการต่อดิบตัดเส้นพ่น clear เป็นแบบ clear ด้านไป แล้วก็ติด decal ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำสีพวกชิ้นส่วนโครงในตามชิ้นส่วนต่างๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันเพื่อให้มันดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบในการทำของเพื่อนๆแต่ละคนแล้วกัน แต่ผมรู้สึกว่าโดยเฉพาะพวกส่วนที่เป็นโกโครงด้านในนะครับ ที่มันตัด กันระหว่างสีเงากับสีด้านเนี่ยผมก็ทำให้มันดูเห็นต่างกันมากขึ้นนะครับ จะได้มีความเด่นขึ้นมาในส่วนที่เป็นตัวโครงในละกันนะ ทีนี้ใครอยากรู้ว่าหน้าตากล่องหนึ่งกล่องก็ให้เรามาบ้างเบื้องต้นสามารถไปกดดูได้จากตัวคลิปเปิดกล่องที่ผมทำแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยหรือว่าจะกดจากลิงก์หน้ามุมบนขวามือตรงนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคทีนี้ก่อนจะไปดูตัวหุ่นเดี๋ยวให้พูดถึงตัว decal สักนิดนึงแล้วกันก็ decal เขาจะให้มาทั้งหมด2แบบนะครับ ก็คือจะเป็น decal แบบลอกแปะ1แผ่นนะ แล้วก็จะเป็นตัว decal ขูดอีก1แผ่นละกัน ซึ่ง คนชอบก็จะชอบไปเลย คนไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ แล้วก็ตอนติดก็อาจจะมีบางชิ้นส่วนบางจุดบางมุมแล้วกันที่มันอาจดูติดยากไปบ้างนะครับ เดี๋ยวก็พูดสรุปให้ฟังแล้วกันนะ โอเค ทีนี้มาดูตัวหุ่นกันบ้างนะครับ ตัวหุ่นเองเนี่ยถ้า เอาโดยปกติทั่วไปเราจะเห็นว่าหุ่นพวกนั้นจะมีแบบส่วนหัวชัดเจน แต่ว่าอันนี้มันเป็นหุ่นที่เอาไว้ใช้แบบ ใต้น้ำเป็นหลักละกันนะครับ สามารถต่อสู้ใต้น้ำด้วย เขาก็มีการออกแบบมาคล้ายๆเหมือนกับมนุษย์ที่เป็นคนดำน้ำ ด้านหลักผมตีว่าถ้าเป็นคนปกติมันก็คือเหมือนเป็นแทงออกซิเจนละกันนะ นี่แล้วก็มี part มือ part ขาก็ดูมีความเป็นน้องปูน้องปลาหมึกอยู่โอเคทีนี้ตัวจุดขยับเองส่วนหัวที่เขาว่าหัวมันหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นหัวที่สามารถขยับได้แบบซาคุหรือเป็นแบบกันดั้มปกติทั่วไป ซึ่ง จุดที่มันสามารถขยับได้จริงๆมีจุดไหนบ้างก็คือว่า เราขยับได้เดียวคือตรงบริเวณตรงส่วนที่เป็นของดวงตาข้างในซึ่งเราต้องถอด ชิ้นส่วนที่เป็นส่วนหัวพวกนี้ขึ้นมาก่อนนะครับก็ค่อยๆถอดออกมานะพอเราถอดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่ามันจะมีชิ้นส่วนตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถจับบิดดวงตาได้ว่าจะให้บิดไปทางซ้ายหรือให้บิดไปทางขวาอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าชิ้นส่วนพลาสติกนี้ก็คือถูกเสียบติดไว้นะครับแต่ว่าถอดออกได้ตามปกตินะซึ่ง ตรง decal ที่เราเห็นด้านในตรงส่วนนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ผมคิดว่าแต้มสีดีกว่าที่จะเอา decal ที่เขาให้มาติดเพราะว่าติดแล้วมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับมันจะมีความไม่เรียบอยู่ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแล้วกันแต่อันนี้คิดว่ามองข้ามได้นะครับขออนุญาตติดกลับเข้าไปก่อนซึ่งเวลาที่เราจะติดกลับเข้าไปเราก็เสียบ นะครับ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็ เอากลับเข้าไปขยับตรงช่วงของลำตัว มาดูตรงช่วงของลำตัวเลยแล้วกันนะตรงนี้จะเป็นตัวห้องนักบินนะครับซึ่งสามารถที่จะจับเปิดออกมาได้แต่ว่าอาจจะเปิดออกมายากสักนิดนึงนะโอเคถ้าเราเปิดออกมาได้นะครับข้างในถ้าเราใส่ตัวนักบินไว้นะมันก็จะเห็น Char Aznable นั่งอยู่ข้างในได้แล้วกันมันก็จะเปิดปิดเปิดปิดประมาณนี้นะครับอันนี้คือจุดขยับตรงช่วงของลำตัวนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นเป็น จะเรียกว่าอะไรเดียที่ระบายอากาศ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะครับก็คือว่ามันสามารถที่จะจับขยับเปิดเปิดปิดปิดแบบนี้ได้นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ที่มันก็เสียบเข้าไป โอเคอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับตรงช่วงบริเวณตรงช่วงของลำตัวแล้วก็การที่มันจะบิดหมุนซ้ายหมุนขวาก็คือสามารถที่จะบิดได้เอี้ยวแบบนี้ก็คือเอี้ยวได้ก้มเงยก็สามารถที่จะจับก้มเงยได้ถ้าเราสังเกตข้างในดีๆเราจะเห็นตัวชิ้นส่วนสีดำๆซึ่งชิ้นนี้มันไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับมันเป็นเหมือนยางๆแล้วกันซึ่ง ชิ้นดำๆลักษณะแบบนี้จะมีมาให้ติด แอบซ่อนอยู่ในตัวหุ่นเนี่ยก็คือจะมีช่วงบริเวณของลำตัวเองก็มีนะครับตรงเบ้าขาตรงนี้ก็จะมีด้วยเหมือนกันแล้วก็ตรงด้านในตรงส่วนนี้ก็จะมีด้วยเหมือนกันนะครับตรงช่วงเท้า ก็จะเป็นรายละเอียดที่ผมดูว่ามันทำออกแบบมาเหมือนเป็นแบบซับในเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวหุ่น ประมาณนี้นะครับทีนี้ตรงบริเวณตรงช่วงแขนหัวไหล่กันบ้างหัวไหล่มันไม่มีชัดเจนนะครับแต่ถามว่ามันสามารถที่จะจับบิดหมุนได้ไหมมันสามารถที่จะจับบิดหมุนได้เพราะมันเป็นลักษณะแบบบอลจอยไปเลยละกันแล้วก็แขนที่เราเห็นตรงนี้นะครับมันงอได้ไหมมันก็จะงอได้นี่งอประมาณนี้ไม่ได้เป็นแบบข้อต่อซะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญไม่ทันไรกรงเล็บหลุดนะครับโอเคสิ่งที่สำคัญคือว่าตรงข้อต่อตรงที่มันเป็นป้องๆแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงแขนหรือตรงช่วงขาเองเนี่ยมันสามารถที่จะจับ ดันเข้าไปให้มันชิดแบบนี้หรือจับยืด ให้แขนมันดูยาวมากขึ้น เห็นไหม ดึงออกก็ทำได้นะครับ ก็เป็นกิมมิคของตัวหุ่นของตัว zgok ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วนที่เป็นของตัวมือตรงส่วนนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นมือแบบมือที่เราเห็นปกติทั่วไป มันจะเป็นลักษณะแบบเป็นตัวกรงเล็บมากกว่า ซึ่งมันสามารถที่จะจับบิดหมุนได้ แล้วก็จับงอ เป็นแบบนี้ได้ ส่วนกรงเล็บที่มันหลุดไปนะครับ ก็ให้เห็นไปเลยแล้วกันว่า ตรงนี้มันจะเป็นกรงเล็บก็คือเหมือนเป็นนิ้ว 3 อันนะครับ ซึ่งมันมีได้ 2 แบบแล้วกัน แบบที่มันเป็น 3 กรงเล็บ หรือแบบที่มันเป็น 4 กรงเล็บ ถ้าใครอยากจะติดที่มันเป็นแบบ 4 กรงเล็บ เขาจะให้ชิ้นส่วนหน้าตาแบบนี้มานะครับ ซึ่งมันก็จะมีส่วนที่สามารถให้กรงเล็บยื่นออกมาเป็น 4 รูแบบนี้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ละกันเขาก็จะมีให้อย่างละ 2 อัน แบบ 3 รู 2 อัน แบบ 4 รูอีก 2 อัน ก็เลือกใช้กันเอา ส่งกรงเล็บเนี่ยเขาก็มีมาให้พร้อมด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัว part กรงเล็บเองนะครับ ที่มันมีอาการหลุดไปแบบนี้ เพราะว่าตัวชิ้นส่วนตรงนี้มันเป็นแค่ชิ้นส่วนที่มันเป็นเดือยเสียบเฉยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะเสียบเข้าไปก็ เดี๋ยวผมลองเสียบเข้าไปให้ดู แต่ตอนเสียบก็ดูดีๆนะครับ มันอาจจะเสียบไม่ดีเดี๋ยวมันจะหักได้นะแล้วก็ตัวกรงเล็บเองสามารถที่จะจับกลางแบบนี้นะครับ หรือจะสามารถที่จะจับหุบเข้า เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถทำแบบนี้เหมือนกันได้ทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดขยับตรงส่วนที่เป็นของตัวส่วนมือ ที่ตรงช่วงของช่วงขากันบ้าง ขาเนี่ยมันก็เป็นข้อป้องเหมือนกันยืดหดได้ การที่มันจะเตะขาไปด้านหลังก็สามารถที่จะเตะขาได้นะ แล้วก็เตะไปด้านหน้าก็สามารถที่จะเตะได้แต่ว่าจะได้ประมาณนี้ แล้วก็การงอเนี่ยมันจะไม่มีส่วนที่มันเป็นตัวหัวโค้งหัวเข่าอะไรมันจะไม่มี แต่ว่าถ้าเทียบตรงนี้ก็อาจจะเป็นหัวเข่าก็ได้ ก็จะงอได้ประมาณนี้ ก็สามารถที่จะจับบิดหมุนตรงช่วงของหัวเข่าเนี้ยได้เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นแกนที่สามารถที่จะจับบิดหมุนได้ นะ แล้วข้อต่อพวกนี้จริงๆก็คือสามารถจับบิดหมุนได้ แต่ว่าสังเกตข้างในดีๆนะครับ มันจะมีท่อที่ผมทำเป็นสีเงินแบบนี้ ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นวัสดุเดียวกันก็คือเป็นเหมือนยางสีดำๆพวกนี้นะครับ ก็ถูกแอบซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ก็อันนั้นบิดก็ระวังดี ถ้าบิดไม่ดีมันอาจจะหลุดออกจากขั้วก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ตรงบริเวณตรงช่วงของเท้ากันบ้าง เท้าและข้อเท้านะครับ สามารถที่จะจับบิดหมุนแบบนี้ได้ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะจับขยับได้ แล้วก็การก้มเงยตรงส่วนที่เป็นของตัวช่วงเท้าก็สามารถที่จะจับ แบบนี้ ดึง ขึ้นลง ก็ได้ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนของตัวปลายเท้าเองนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้ เพราะมันมาเป็นชิ้นชิ้นเดียวไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวใบพัดนะครับ ซ่อนอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าแล้วกัน แล้วก็ตัว backpack นะครับ ก็ไม่ได้มีจุดขยับอะไรเป็นพิเศษ ก็คือเป็นแค่ แท้งที่เสียบเข้าไปที่ด้านหลังของตัวหุ่นนะครับ ด้านล่างของตัวแท้งเองนี่ก็ทำสีไปนะครับ ให้เป็นลักษณะเหมือนเป็นเห็นเหมือนเป็นใบพัดด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดขยับทั้งหมดแล้วของตัว Master Grade Z'GOK ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัว part อาวุธกันบ้างเนี่ยอาวุธเราอาจจะไม่ได้เห็นว่ามันมีอาวุธที่แบบหยิบถือมันจะเป็น part อาวุธที่ถูกติดตัวซะมากกว่านะครับ part อาวุธอย่างแรกเลยก็คือตรงส่วนหัวนะครับ ที่เราเห็นมันเป็นจุดจุดจุดทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Missile Launcher ละกัน ซึ่งมีมาให้ทั้งหมด 6 ลูกนะครับ ยิงสามารถยิงได้จากส่วนหัว แล้วก็จุดถัดมาก็คือจะเป็นตัวกรงเล็บที่เราเห็น ที่ติดอยู่ที่มือทั้งสองข้างนะครับ ก็เราจะเรียกตัวกรงเล็บทั้ง 3 อันนี้เราเรียกว่าเป็นตัว Iron Nail นะครับ ก็เป็นตัวกรงเล็บเหล็ก แล้วก็ด้านในสีเงินที่ผมทำแยกสีออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวปืนใหญ่ที่ติดไว้ทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกับกรงเล็บแหละที่มีทั้งสองอันเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เขาจะเรียกเป็นตัวปืนใหญ่ก็คือจะเป็นชื่อว่าเป็น Mega Particle Cannon นะครับ ก็มีมาให้ 2 กระบอกสำหรับ ตัว Master Grade Z'GOK ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว part อาวุธทั้งหมดแล้วของตัว Master Grade Z'GOK เวอร์ชันชานะครับ
นี้ก็ไม่คะแนน Master Grade Z'GOK หรือ Char Z'GOK ตัวนี้กันว่าผมจะให้เมื่อกี้คะแนนจาก 5 คะแนนเต็ม แต่ก่อนจะไปคะแนนเดี๋ยวขอพูดข้อดีข้อเสียก่อน ข้อดีอย่างที่ 1 เลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวจุดขยับแม้ว่าจะเป็นกันพลาเกรดเก่าตั้งแต่ปี 2003 แต่ผมคิดว่า จุดขยับที่เขาทำออกแบบมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ละกัน แล้วก็มีความสนุกในการที่เราจะได้ต่อที่เป็นข้อต่อแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่ได้เห็นได้ในกันพลาตัวอื่นละกันที่ ถ้าเป็นกันพลาปกติมันก็จะเป็นแบบช่วงแขนช่วงขาข้อส่งข้อศอกตามปกติ แต่อันเนี้ยจุดขยับของมันเองโดยเฉพาะตรงช่วงแขนและช่วงขามันเป็นลักษณะแบบเป็นข้อป้องนะครับ ซึ่งก็ให้ความรู้สึกในการต่ออีกแบบนึง แล้วก็จุดขยับก็สามารถที่จะจับดัดท่าได้ตามปกติดีนะครับ อันนี้คือข้อดีอย่างที่ 1 ข้อดีอย่างที่ 2 เลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวรายละเอียดที่เขาทำออกมานะครับ ดูเผินๆมันอาจจะดูเหมือนแบบไม่ได้มีอะไร แต่ผมมองว่ามันเป็นความสวยที่ดูได้ไม่เบื่อ อาจจะบอกได้ว่าเป็นกันพลาตัวหนึ่งที่มีความสวยแบบคลาสสิกละกัน แล้วก็ผมว่าอาจจะเป็นกันพลาตัวหนึ่งที่ ถ้าผู้หญิงหลายๆคนได้ต่ออาจจะรู้สึกได้ถึงความที่มันมีความน่ารักละกัน ซึ่งอาจจะไม่สามารถหาได้จากตัวกันพลาปกติทั่วๆไป ถ้าไม่นับพวกแบบแบกายหรืออะไรแบบนั้นนะก็ถือว่าเป็นกันพลาอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าสวยแบบคลาสสิก แล้วก็มีความน่ารักแอบแฝงอยู่ในตัว อันนี้คือข้อดีหลักที่ผมมองเห็นนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียอย่างที่หนึ่งเลยก็คือตัว decal ที่เขาให้มาอันนึงมันจะเป็นตัว decal ขูดนะครับ ซึ่งบริเวณจุดจุดหนึ่งละกันผมมองว่ามันใช้ decal ขูดและติดยาก ถ้ามันเป็น water decal มันน่าจะติดได้เรียบเนียนแล้วก็ติดได้ง่ายกว่า ก็คือตรงบริเวณตรงช่วงกลมๆตรงบริเวณตรงส่วนหน้าอกเองนะครับ เขาจะให้เป็นตัว decal ขูดติดเข้าไปแล้วกัน ซึ่ง ผมอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ติด decal อันนี้เก่งมากแล้วกันจังหวะลูดหรือว่าด้วยความที่พื้นที่มันเป็นส่วนโค้งจัดๆเนี่ยอาจจะขูดไม่ดีแล้วก็ทำให้ตัว decal มันไม่ได้ติดครบทั้งหมด 100% แล้วก็อาจจะมีขาดขาดแหว่งๆไปบ้างข้อเสียอย่างที่2เลยผมรู้สึกว่าตรงบริเวณตรงส่วนที่เป็นกรงเล็บเนี่ยมันก็มีอาการหลุดได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ละกันไม่รู้ว่าคนอื่นจะเจอปัญหาแบบผมไหมนะแต่ว่า ถ้าไม่ให้มันมีปัญหาก็สามารถที่จะหยอดกาวไปก็ได้หรือว่าจะ พอกในชิ้นส่วนเอาน้ำยาทาเล็บเสียบให้มันดูแน่นมากขึ้นก็สามารถทำได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียหลัก2อย่างที่ผมมองเห็นเพราะฉะนั้นในภาพรวมสำหรับกันพลาตัวนี้ผมขอให้ไปเลย5คะแนนเต็มไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะครับแม้ว่าจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆตามที่ผมบอกไปแต่ผมว่าในภาพรวมถือว่าเป็นกันพลาตัวหนึ่งที่ผมต่อสนุกแล้วก็ ผมว่ามันดูมีความสวยแบบคลาสสิกดีไม่ต้องมีลวดลายอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันดูตั้งแล้วมันดูสวยดูเด่นดีนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวความน่ารักผมคิดว่าเป็นกันพลาตัวหนึ่งที่ผมอยากให้คนต่อกันพลาที่เป็นแบบสาวๆเนี่ยมาลองต่อกันพลาตัวนี้คุณอาจจะหลงรักกันพลาตัวนี้ได้ไม่ยากส่วนสนนราคาเองนะครับราคา master grade ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 900 จนถึง 1,100 บาทราคาประมาณนี้ขึ้นอยู่กับร้านกับแหล่งที่เพื่อนๆจะหามาได้นะครับก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยแล้วกันครับว่าสำหรับหุ่นที่ชาเป็นคนขับนะเพื่อนๆชอบหุ่นตัวไหนกันบ้างไม่ว่าจะเป็นซาคุวันซาคุทูหรือว่าจะเป็นตัวซีก๊อกตัวนี้ก็ได้นะครับก็ลองมาแชร์กันได้แล้วกันสุดท้ายนี้ก่อนจากไปก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวตัวต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ